สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจาะลึกมวย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เตรียมดวลเดือด บัวขาวคืนเวทีชก โคตะ มิอุระ ในศึกราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ หลังจากที่บัวขาวบัญชาเมฆนักชกชาวไทย ขวัญใจชาวมหาชน ที่ผ่านศึก World Fight Tournament ที่สนามกีฬาแห่งชาติมรดกเตโซกัมพูชา เมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งบัวขาวเป็นฝ่ายกุมชัยชนะได้ในครั้งนี้ โดยถือเป็นการหวนคืนสังเวียนอีกครั้งในรอบ 3 ปี หลังจากที่ติดปัญหาในเรื่องของการเดินทางไปชกต่างแดน เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยล่าสุดกลายเป็นข่าวใหญ่เมื่อบัวขาวบัญชาเมฆหรือร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆกำปั้นวัย 40 ปี เตรียมกลับมาขึ้นชกอีกครั้ง ที่สนามมวยราชดำเนินในศึกราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์หรือ RWS ซึ่งถือเป็นการกลับมาชกที่สังเวียนอันศักดิ์สิทธิ์อีกครั้งในรอบกว่า 18 ปี ทั้งนี้มีภาพหลุดคู่ชกไฟท์แรกของเจ้าตัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็คือ คิงจูเนียร์หรือโคตะมิอุระ นักชกดาวรุ่งสุดหล่อจากแดนปาดิบประเทศญี่ปุ่น ซึ่งถือเป็นลูกชายแท้ๆของคาซูโยชิ มิอุระ อดีตตำนานกองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นนั่นเอง โดยโคตะมิอุระ นักชกวัย 20 ปี เพิ่งประเดิมไฟต์แรกในการต่อสู้ MMA ในศึก ลิซิน.33 ไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมาก่อนเอาชนะน็อกฝ่ายตรงข้ามคือยูชิ ไปได้เพียงยกแรกเพียงเท่านั้น ก่อนที่ปลายเดือนกรกฎาคมนี้มีโปรแกรมจะพบกับเฟบิเป้ มาโซนีนักสู้ชาวบราซิลเป็นรายต่อไป อย่างไรก็ตามสำหรับกำหนดการคืนสังเวียนของบัวขาวบัญชาเมฆในรายการราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ไฟต์แรกจะพบกับโคตะมิอุระในคืนวันศุกร์ที่ 19 สิงหาคม ซึ่งจากข้อมูลที่หลุดออกมาแฟนๆ สามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง Workpoint 23 เวลา 21:15 น.เป็นต้นไป ความคืบหน้าล่าสุด บัวขาวชกมือเปล่าครั้งแรกลั่นคว้าแชมป์สถานเดียว นิกแชปแมน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานฝ่ายปฏิบัติการ BKFC ประเทศไทยพร้อมด้วย วันธนัย วันธนกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงิน BKFC ประเทศไทย ร่วมกันแถลงข่าวการแข่งขัน BKFC Thailand Presented by สิงห์ครั้งที่ 3 ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์วันที่ 5 สิงหาคม สำหรับ BKFC เป็นการใช้ศิลปะการต่อสู้มือเปล่าล้วนๆต่อสู้กันจัดขึ้นมาเป็นครั้งที่ 3 ในชื่อ BKFC Thailand Presented by สิงห์ครั้งที่ 3 ซึ่งจะจัดขึ้นวันที่ 3 กันยายนที่เวทีมวยราชดำเนินโดยมีคู่สำคัญคือการพบกันระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆ เจ้าของแชมป์ K1 World Max 2 สมัยที่จะทำการทำศึกมือเปล่าเป็นครั้งแรก พบกับเออร์แกนวาโรคู่แข่งจากตุรกี รวมถึงยังมีนักมวยอีก 24 คนเข้าร่วมชิงชัยในรายการนี้ด้วย นิกแชปแมนกล่าวว่าปัจจุบันการแข่งขันรายการนี้กำลังเป็นที่นิยมมากๆเพราะเป็นการต่อสู้ที่สมจริงถ้าโดนต่อยตรงๆก็สามารถร่วงได้ง่ายมากการพลาดแค่ครั้งเดียวอาจจะทำให้แพ้ได้เลย ยิ่งครั้งนี้ก็จะยิ่งดูเดือดเพราะมีการปรับเวทีเป็นรูปแบบทรงกลม เพื่อกระตุ้นให้เกิดการแข่งขันที่รวดเร็วและน่าตื่นเต้นรับประกันได้เลยว่าแฟนมวยจะได้รับการสัมผัสการต่อสู้ที่ตื่นเต้นอย่างแน่นอน ด้านนายวันธนัยกล่าวว่าการต่อสู้ด้วยมือเปล่าเป็นเทรนด์กีฬาที่เติบโตอย่างรวดเร็วทาง BKFC ตั้งใจจะยกระดับการต่อสู้ขึ้นมาพร้อมสนับสนุนเยาวชนที่มีความสามารถเพื่อปั้นและเฟ้นหานักสู้หน้าใหม่เข้ามาสู่เส้นทางการแข่งขันการจัดงานครั้งนี้จะช่วยเรียกความสนใจจากผู้ชมและแฟนกีฬาทั้งไทยและต่างชาติดึงกลุ่มนักท่องเที่ยวกลับเข้ามาประเทศไทยมากขึ้นช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ด้วย ขณะที่บัวขาวบัญชาเมฆกล่าวว่าการแข่งขันในครั้งนี้ต่างไปจากทุกเวทีที่เคยแข่งมาเพราะปกติแล้วจะใช้ได้ทั้งหมัดเท้าเข่าศอกแต่ครั้งนี้ใช้ได้แค่กำปั้นล้วนๆ อีกทั้งเวทียังเป็นทรงกลมไม่มีการต้อนเข้ามุมอย่างแน่นอนต้องน็อกให้ได้เท่านั้นจึงเป็นความท้าทายอย่างมากแต่เป้าหมายมีอย่างเดียวคือการเป็นแชมป์ให้ได้เพื่อให้พี่น้องชาวไทยได้ภาคภูมิใจและโปรโมทกีฬาการต่อสู้ของคนไทยไปสู่ระดับโลกให้มากขึ้นทั้งนี้นอกเหนือจากคู่ของบัวขาวบัญชาเมฆกับเออร์แกนวาโรแล้ว ที่เป็นคู่เอก ยังมีคู่รองที่น่าสนใจเป็นการชิงแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทระหว่างต้นพงพิสารฉุนย่องกับสุรศักดิ์สุขคำชารุ่นแบนตัมเวท อุศนากรทวินสุวรรณวังปะทะกับเซสลานูวานจากฟิลิปปินส์เป็นต้น สำหรับผู้ที่สนใจสามารถจองบัตรเข้าชมได้ที่ Thai Ticket Major ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหรือเลือกรับชมแบบเรียลไทม์ผ่านทางแอปพลิเคชัน BKFC Thailand iOS ความคืบหน้า อย่าทับถมกันเลย จอมโหดออกโรงปกป้องศรีสะเกษแฟนมวยแห่กดถูกใจเพียบ จอมโหดอิมิเนนต์แอร์นักมวยไทยจอมเก๋าวัย 33 ปี ออกโรงคอมเมนต์ปกป้องรุ่นพี่ในวงการหมัดมวย หลังถูกแฟนกีฬารุมวิจารณ์กันอย่างหนักหน่วง หลังจากที่ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นกำปั้นอดีตแชมป์โลกชาวไทย2สมัย แพ้ TKO ให้กับเจสซี่โรดริเกซเจ้าของแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์ ของสภามวยโลก ในยกที่ 8 ทำให้เจ้าแหลมเสียสถิติการแพ้น็อกหนที่ 2 จาก 57 ไฟต์ ที่ขึ้นสังเวียนขณะที่เจสซี่โรดริเกซยังคงทำสถิติไร้พ่ายชก 16 ไฟต์ชนะรวด ชนะน็อก 11 ไฟต์ ทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนหมัดมวยเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุ แนวทางการชกและสภาพร่างกายที่ไม่เหมือนเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วสมัยได้แชมป์โลกครั้งแรก ล่าสุดจอมโหด อิมิเนนต์แอร์ นักมวยไทย ดีกรีแชมป์มวยราชดำเนิน รุ่น 115 ปอนด์และมวยเจ็ดสีได้ออกโรงคอมเมนต์ถึง เรื่องดังกล่าวในเพจ Facebook มวยเด็ด 789 ว่า ตอนชนะตอนดังๆน่ะให้กำลังใจอย่างล้นหลาม พอแพ้มาคนละเรื่องเลย ควรให้กำลังใจกันบ้างสิครับ ไม่ใช่มาด่ามาทับถมกัน ไม่มีใครเขาอยากจะแพ้หรอกครับ ชกเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัว เพื่อชื่อเสียงประเทศ สู้ต่อไปแหลมทำให้แฟนกีฬาชาวไทย แห่กดถูกใจจำนวนมาก จากนี้ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นยังมีสัญญาในการชกกับแมชรูมอีกหนึ่งไฟต์ แต่ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าจะได้ชกหรือไม่ หรือถ้าชกจะชกกับใครและวันไหน ความคืบหน้า มองในแง่ดีเสี่ยหุยเชื่อความพ่ายแพ้ของศรีสะเกษต่อเจสซี่จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาส สุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์ผู้จัดการศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นเชื่อมั่นความพ่ายแพ้ครั้งนี้จะช่วยพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้แน่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมาเมื่อเวลา 22:40 น.ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นเดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยหลังชวดการคว้าแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์ของสภามวยโลกด้วยการพ่าย TKO ยกที่ 8 ให้กับเจสซี่โรดริเกซนักชกวัย 22 ปีชาวสหรัฐอเมริกาเชื้อสายเม็กซิกัน ทีมข่าวไทยรัฐมีโอกาสได้พูดคุยกับเสี่ยหุยสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์ทันทีหลังเดินทางมาถึง การแพ้ครั้งนี้ น่าจะเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเพราะเดิมทีนั้นศรีสะเกษหาคู่ชกยากมากโรมันกอนซาเลสและฮวนฟรานซิโกเอสตาดาไม่ยอมชกด้วยแต่เมื่อเจ้าแหลมแพ้คราวนี้ใครๆก็อยากจะมาต่อยด้วยเพราะว่าชื่อดีและโอกาสชนะก็มีเยอะขึ้นเสี่ยหุยกล่าวเริ่ม ฉะนั้นน่ะโปรแกรมจากนี้ก็จะไม่ทิ้งห่างมากส่วนการอุ่นเครื่องก่อนไปสหรัฐอเมริกาอีกหนึ่งรอบยังไม่ได้คิดอะไรขอรอสภาพความพร้อมหลังเข้าแคมป์ก่อนถ้าเรานั้นพร้อมเมื่อไหร่ก็จะบอกไปทางแมชรูมทันที ผู้สื่อข่าวสอบถามถึงเรื่องของกรรมการว่าตัดสินเป็นอย่างไรเสี่ยหุยกล่าวว่ากรรมการก็บ้านใครบ้านมันเราก็เจออะไรเยอะแต่บางทีน่ะก็พูดไม่ได้ทั้งนี้เจ้าแหลมยังมีสัญญากับ แมชรูมอีกหนึ่งไฟต์ หากชกชนะก็มีโอกาสที่จะได้ขึ้นไปชิงแชมป์โลกตามคำบอกของเอ็ดดี้เฮิร์น โปรโมเตอร์แมชรูมอีกครั้งหนึ่ง